สนับสนุนโดยร้านหูฟังไฮไฟจำหน่ายอุปกรณ์และหูฟังและอ c เซสซอรี่ต่างๆ เช่น สายแปลงหูฟังและแผ่นรองเมาส์ จำหน่ายแล้วมากกว่า แปดร้อย ออเดอร์ สนใจลิงก์ใต้คลิปได้เลย ขอรับครับผม
ซื้อแกงวันนี้เดี๋ยว พาคันนี้ไป ซิ่งถนนใหม่นะครับวันนี้มีภารกิจ ก็ส่งสายหูฟังให้ลูกค้านะครับเป็น เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์ นะฮะ ใช้กับหูฟังทุกรุ่นที่เป็นคู่ เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์ ในรถก็ยังไม่ได้ล้างเลย อืมไม่มีเวลาล้างเลยนะ <laughs> เออมีเวลาเล่นเกมไม่มีเวลาล้างนะครับ เดี๋ยวดูน้ำมันก่อนนะฮะมีบ่เนี่ย น้ำมันเฮ้ย เฮ้ย มีไหมเนี่ยเฮ้ย มีมั้ย ได้อยู่แหละนะครับ ได้อยู่ นะฮะอย่าซิ่งอย่าซิ่งเยอะ วิ่งได้อีกสักสองรอบ ขี้ฝุ่น โอเคอากาศก็เย็นนะครับสตาร์ทยากแน่งานนี้ ยางน่าจะไม่อ่อนนะ หน้าหลังไม่อ่อน ไม่ได้สตาร์ทนานเอ๊ะไม่ใช่ดิวันไหนนะวันไหนก็เอาไปขี่เหมือนกันก่อนก่อนนี่แหละ แต่ก็ไม่ได้ขี่ไกล อุ่นเครื่องก่อนแล้วกัน มีอาการวูบนะ เย็นเย็นเครื่องเย็น <laughs> โคตรเหม็นน้ำมันเลย อะไรอย่าง
ซื้อก๋วยเตี๋ยวบ้านนาริมมาเนี่ยตอน
อ๋อ
ตุ๋ยกินยำ ไปตะออมฝา นะออมฝาสองโมงตัวไปไหน
ไปไปรษณีย์เนี่ย
บ้านนาริมมาขายกันที่ได้ซื้อบ้านหนองแดงเลย
เราจะเติมคันเร่งซะหน่อย <laughs> หมดปีแล้วเปิดด้วยนะ เอ้ยปิดดีกว่า อย่าดับเว้ยอย่าดับ อย่าดับนะเฮ้ยอย่าดับนะ ไป เดี๋ยวพาไปดูถนนใหม่ขี่ช้าๆก็ได้มั้ง ไม่รู้ว่าวันนี้แบตจะทนมั้ยเนี่ยอาจจะได้แค่ขาไปหรือเปล่า แบตมันก็เสื่อมแล้วนะ ลงเนินอย่าทำอย่างนี้ <laughs> เขาทำอะไร ตีเส้นเหรอ
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น มีอีกไหมไอ้งามไส้
เนี่ยอุ่นเครื่องมานี่มันดีอย่างนี้เอง ถ้าวันไหนไม่อุ่นเครื่องนะมันจะสะอึกนะออก นี่ครับถนนใหม่ฮะประมาณนี้เลย แต่ก็ความจริงผมต้องถ่ายเร็วกว่านี้นะก็ วันนั้นมาเออวันนั้นวันนั้นวันนั้น <laughs> วันนั้น วันวันที่มาก็ไม่ได้ถ่ายนะเออตอนแรกๆอ่ะตอนที่เขาทำเสร็จแรกๆอ่ะยังไม่มีเส้นนะยังไม่ได้ไม่ได้มาถ่ายนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับความกว้างก็ใช้ได้นะครับแจ่มนะฮะ แจ่มมาก ประมาณนี้แหละอ่า อืมนี่ตรงนี้ผนังหินนะสวยนะ เออเอารถมาจอดเซลฟี่ได้นะครับกว้างขวางขึ้นนะเวลารถมาข้างหลัง นะครับก็จะได้มีที่หลบนะฮะเราก็หลบไปในเส้นขาวนะครับ มัน ขยายอ่าเอาง่ายก็คือขยายไหลทางนั่นเองนะครับ ก็ดีขึ้นนะ เออ แต่ผม รู้สึกว่ามันไม่เรียบนะครับเนี่ยมันไม่เรียบมันเป็นคลื่นเลยป่ะ เนี่ยตรงนี้เป็นคลื่นนะครับเนี่ย คือขี่ไว ขี่ช้านี่ไม่ไม่ไม่รู้สึกนะถ้าขี่ไวจะรู้สึกเลยว่าถนนมันจะเป็นคลื่นครับ มันรถมันจะกระโดดแบบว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 บไปเลยอ่ะ เออ เดี๋ยวลองเล่นซะหน่อยแล้วกัน เนี่ยมันจะกระโดดนะ เนี่ย เห็นไหม นี่นี่นี่คลื่นอยู่ตรงนี้นี่เห็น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 เป็นคลื่นเลย คือเขาเททับถนนเก่ามันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับถ้าจะให้ดีก็ ต้องเอาออกทั้งหมดแล้วก็ลาดยางลงไปใหม่นะฮะ แต่มันก็ดีมันมันกว้างขึ้นแล้วก็มันเอ่อ โล่งขึ้นนะครับผม มัน <laughs> ไอ้ทัศนวิสัยข้างทางหายหมดเลยนะครับความเป็นธรรมชาติดูดิเหลือแต่ขี้ดินนะครับผม เออ แต่อันนี้คือข้อเสียนะแต่ว่า แต่ก็อีกไม่นานแต่ก็เป็นป่าเหมือนเดิมแหละนะ <laughs> ป่ากล้วยนี้ยังอยู่ <laughs> เออ รถผมท่อมันดังขึ้นหรือเปล่า ความรู้สึกว่าเหมือนท่อมันจะดังขึ้นนะ น้ำมันโซ่ก็ยังไม่ได้ซื้อเลยครับตอนนี้ ดำเลยฮะดำปี <laughs> จากโซ่ทองอะโซ่ดำตอนนี้ <laughs> ทองเก๊ฮะ ถ้าเอาทองแท้มาทำนี่โอ้โหสุดยอดเลย รถหายฮะเอ้ยตรงนี้ เออเป็นคลื่น เห็นไหมแค่ประมาณปีกว่าพังแล้วครับเป็นคลื่นเป็นหลุมด้วยนะตอนแรกเป็นหลุมด้วย เฮ้ยเฮ้ยยังไงของมันไอ้ตัวนี้ <laughs> แหมท่อนี่ เจมนี่ไม่มีผิดหวังจริงๆนะฮะ ลั่นลั่นลั่นทุกเกียร์ เออ มีรถสีแดงด้วยเหรอบ้านเรา โอ้ยขับไวด้วย รถโดยสารมั้งฮะ ไม่ใช่หรอกอุ้ยโอ้ยโอ้ยโคตรสูงเลยที่ซ่อมถนน สูงเกินบางที เฮ้ยเขาวิ่งเส้นไหนรถคันนี้ ของเต็มหลังเลย ไฟเลี้ยวมีแม่งก็ไม่เปิดนะ คนที่นี่ ไม่มีมารยาทนะฮะ รถแพงซะเปล่า <laughs> สู้ผมก็ไม่ได้รถผมก็ไม่มีเลยไฟเลี้ยว <laughs> โอเคน่าจะนานอยู่ละ พัสดุเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เก็บก่อน อันนี้เดี๋ยวเอาไปทำเครดิตลงเพจนะฮะ กุญแจ กุญแจอยู่นี่แหละ เดี๋ยวไปแวะซื้อ ซื้ออะไรเนี่ยซื้อไก่ย่าง แล้วก็ซื้อก๋วยเตี๋ยว บอกวันนี้ สบายๆติดง่ายไหมเครื่องร้อน <laughs> เครื่องร้อนติดง่ายนะฮะ ไม่มีงองแงเลย ตั้งแต่ใส่ท่อนี่คือแบบถ้าแบบซัดเล่นสักนิดนึงเนี่ยเออ เครื่องมันก็จะร้อนง่ายแล้วก็ ติดง่ายด้วย ไม่งองแงไม่ติดยาก ก่อนหน้านี้ใส่ท่อเดิมนี่โคตรงองแงเลยติดโคตรยากเลยอะ <laughs> มันเป็นอะไรเนี่ยเออ หรือว่ามันมันใกล้พังแล้วเลยติดง่าย ยังไม่ต้องซัดเต็มหรอกเพราะว่าร้านไก่อยู่ข้างหน้านี้ ไปช้าๆแล้วกัน ผิงผิงแดดครับผิงแดดช่วงนี้อากาศหนาว นี่ฟังเสียงเดี๋ยวเสียงผมเปลี่ยนเลยนะ เออ อะไรของเขา เปิดไฟเลี้ยวนะ เปิดไฟเลี้ยวด้านขวาแต่จอดด้านซ้ายนี่นะ โคตรฮาเลย อ๋อเขาจะตีโค้ง ไม่ขายป่ะเนี่ยไก่ย่างเนี่ย ไม่ขายอยู่นะ โอเค โอเคได้ไก่เรียบร้อยแล้ว อะไรก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวครับ <laughs> นี่ไม่ใช่รถซื้อแกงนะรถซื้อไก่นะ <laughs> โอ้โห ตอนอยู่ในบ้านนี่อย่างหนาวนะมาตอนนี้เหงื่อไหลแล้วเนี่ย เออ จริงอยู่ในบ้านหนาวจริงนี่คือต้องแบบ ต้องใส่แบบถุงเท้าอะครับไม่ไหวอะ ใส่ถุงเท้าทั้งวันเลยอะ ถุงเท้าเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวอะไม่งั้นมันแบบอยู่ไม่ได้ครับผม เก้าสิบองศาเนี่ยบางที หนาวเกิน ขออนุญาตวิ่งแล้วกันนะครับเพราะว่า <laughs> เอ้ยเดี๋ยว แบตกล้องจะหมดก่อนเออ ขอใช้ความเร็วปกติ แถวนี้เขาเขาทำไปก่อนมันก็เก่าแล้วนะถนนแป๊บเดียวเออไม่กี่ปี <laughs> เก่า อันนี้ปีก่อนนะเออดูเดี๋ยวตรงนี้พังแล้วอ่ะเห็นไหม มันจะหนาหนาเฉพาะด้านข้างนะฮะเพราะว่าไอ้ตรงกลางมันก็บางเหมือนเดิมเพราะมันเขาเทเททับเข้าลงไป ประมาณนั้นแหละ เราไม่ขี่ไวแล้วก็ขี่ไอ้เส้นขาวแล้วครับ <laughs> เริ่มแห้งแล้งแล้วเริ่มไอ้ท้องฟ้าเริ่มขุ่นแล้วครับตอนนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า เริ่มมาแล้วนะ ไม่ไม่ค่อยสดชื่นแล้วนะ <laughs> เออ นะครับก่อนหน้านี้ท้องฟ้าใสมากเลยอ่ะเออผมไม่ได้เอากล้องมาถ่ายกันไม่ได้ไม่ได้ออกบ้านด้วย นะช่วงก่อนหน้านี้ คือ มันแบบใสมากเลยอ่ะคือแบบใสกิ๊กเลยนะ แต่วันนี้มีฝุ่นแล้วครับมี พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรปะมันจะออกขาวๆเทาๆหน่อยท้องฟ้าจะไม่สวยเท่าไหร่ นะครับแต่ถ้าหน้าฝนเห็นไหมหน้าฝนที่ผมเอากล้องอะไรมาถ่ายมันจะสวยมากเลย นะฮะ การทำถนนนี่ก็ทำให้ไอ้สิ่งแวดล้อมที่มันอยู่รอบข้างถนนนั้นหายไปนะครับไอ้ต้นไม้เอ่ยนะฮะอะไรเอ่ยต่างๆนะครับ หายหมดนะฮะ ก็เลยแบบ นี่นะธรรมชาตินะ หมดสิ้นไปนะครับ นี่ขี่แบบช้าๆนะฮะมันยังไม่ไม่เป็นคลื่นอะไรไม่อะไรมีมีคลื่นหนูตรงนี้นะฮะ เข้าโค้งตรงนี้ไม่สนุกแล้วแต่ก่อนเข้าโค้งนี้สนุกมากนะครับแต่ตอนนี้ไม่ คือขี่ไวแล้วเข้าไม่ได้เลยคือมันกระโดดแหละมันกระโดดแบบยุ้ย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 เออ อ๋อวัยรุ่นอินโดเขานิยมในอินโดกันนะ ที่นี่ มันสวยตรงไหนก็ไม่รู้นะ <laughs> เอออยากกับรถไปสวน <laughs> แล้วแต่เนาะคนชอบแล้วกันนะเอออย่าไปว่าเขาเลย นะฮะเรายังชอบทรงแว้นเลยนะฮะแว้นแต่ใส่ท่อเซ็งเนี่ยนะ คืออะไร โอเคถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วนะฮะเอาแล้วคันอะไรรถคันนั้นนั่นนะ เข้าไงวะเนี่ย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละฮะก็อย่าลืม กดไลค์กดซับกดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วย คลิปนี้ลาก่อนครับบ๊ายบายครับ จอดตรงไหนเนี่ยข้างล่างกันนะ ขี้เกียจเอาขึ้น เอาหมาใส่ท้ายรถ <laughs> ไกลอยู่ แถมอีกสักหน่อยแล้วกันนะฮะแบตไม่หมดก็ไปต่อ <laughs> งานก่อสร้างข้างหน้าอันนี้เขาจะทำอีกแล้วนะครับตรงนั่นน่ะ เห็นนะที่เขาวัดนั่นน่ะ เออ นี่เขาจะทำตรงนี้ไปถึงตรงนู้นแล้วนะครับแล้วก็ไปถึงนู่นนะ ตรงสามแยกตรงด่านนะครับด่านตรวจนะ เออ แซงรถลูกพี่ ผมไม่รู้จะหลบยังไงแล้วนะฮะ อืมสุดในซอย <laughs> มีรถหรอไม่มีนะ โอเคถึงบ้านแล้ว อ้า หลัว ถึงโรงรถแล้วอย่าขูดอุ้ยนิดหนึ่งฮะ โอเค ไปละสำหรับวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณลูกค้าที่สนับสนุนมาทาง Lazada ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมอุดหนุนทาง Shopee ด้วย นี่ลาไปก่อนครับบ๊ายบายอีกรอบหนึ่ง <laughs> มีแถมนิดนึง